มีใครเคยแอบชอบใครบางคนมากๆ ถึงขั้นแค่คิดถึงเขาก็มีความสุขมากแล้วไหมคะ ฉันชอบความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึง ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เป็นแฟนกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนที่ไปบ้านของพี่ปริม พี่ปริมกำลังจะแต่งงาน ฉันกับเพื่อนอีก2 คน ขับรถไปช่วยเตรียมงานแต่งงานของพี่ปริมที่ต่างจังหวัด นั้นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอกับพี่จอม พี่จอมเป็นผู้ชายผิวขาว สูง อกผาย หลังตั้งตรง ดวงตาของเขาเป็นประกาย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนตลกด้วยนะ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ฉันก็แอบขำไปด้วย ตอนที่เขาพูด ตอนที่เขาขยับร่างกาย ทำไมมันน่ามองไปเสียหมด ฉันได้แต่แอบมอง เพราะกลัวว่าเขาจะรู้ว่าเราชอบ แต่ก็บ้าจริง นี่ฉันชอบพี่เขาตั้งแต่แรกเห็นเลยเหรอ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันนะ ผู้ชายก็ทำงานในส่วนของผู้ชาย ยกของขนของ ส่วนฉันกับเพื่อนผู้หญิงช่วยกันจัดดอกไม้ ม้วนด้ายสายสิญจน์ใส่ก้านไม้ขีดไฟ จัดเป็นพุ่มในพานดอกไม้ เพื่อใช้ในวันพิธีสำหรับให้แขก ญาติผู้ใหญ่ผูกสายสิญจน์ให้กับคู่บ่าวสาว ฉันไม่ได้คุยกับเขาเลยในวันแรก แต่ได้ยินเพื่อนๆของเขาเรียกชื่อ ก็เลยรู้จักว่าพี่เขาชื่อจอม ฉันชอบพี่เขามากจริงๆ ถึงขั้นนั่งยิ้ม นอนยิ้ม เก็บเขาเอามาคิดถึง จริงๆแล้วฉันไม่ได้สนิทกับพี่ปริมมากเท่าไหร่ พี่ปริมเป็นเพื่อนของพี่มะนาว เพื่อนรุ่นพี่ของฉันที่สนิทอีกที พอพี่มะนาวชวนไปช่วยงานบ้านพี่ปริมอีก ฉันไม่รีรอ รีบกระโดดขึ้นรถทันที คิดว่าจะได้เจอพี่จอมที่นั่นอีก วันนี้ฉันได้นั่งรถไปช่วยขนของ ในรถคันเดียวกับพี่เขาด้วย หายใจไม่ทั่วท้องเลย มันเป็นเรื่องที่ดีมาก ฉันได้ใกล้เขาขนาดนี้ พี่จอมนั่งคู่กับคนขับข้างหน้า ฉันนั่งข้างหลัง แอบมองเขาตลอดทาง แต่ก็ยังไม่กล้าชวนเขาคุย ไม่อยากจะเชื่อว่าการที่เรารู้สึกแอบชอบใครมันจะทำให้หัวใจมันพองโตได้มากขนาดเนี้ย จบงานแต่งงานของพี่ปริม ฉันยังไม่ได้คุยกับพี่จอมเลย แล้ว เราจะได้เจอกันอีกที่ไหน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ แต่เหมือนฟ้าจะเมตตาฉันนะ ตอนเย็นหลังเลิกงาน ฉันกับเพื่อนๆมักจะนัดกันไปตีแบดที่โรงยิมของมหาวิทยาลัย พี่ปริมก็ไปด้วยทุกครั้ง รู้ไหม ฉันโคตรดีใจและตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอพี่จอมอีกครั้ง และครั้งนั้นแหละ ที่พี่เขาคงจะเริ่มรู้จักฉันมั่ง พี่มะนาวเป็นคนแนะนำให้ฉันรู้จักกับพี่จอม ฉันได้รู้ว่าพี่จอมทำงานที่เดียวกับพี่ปริม ถึงว่าล่ะ เขาถึงไปช่วยงานของพี่ปริมอย่างเต็มที่ทุกวัน ตั้งแต่เริ่มเตรียมงานจนจบงาน หลังจากที่ตีแบดพวกเราก็พากันไปกินข้าวต่อที่หน้ามอ ต่อด้วยร้านนมอีก นั่นทำให้ฉันได้อยู่กับพี่เขานานๆ นานจนอิ่มใจเลยทีเดียวล่ะ พอรู้ว่าพี่เขาทำงานที่เดียวกับพี่ปริม ไม่ยากเลยที่ฉันจะรู้จักชื่อจริงนามสกุลของพี่เขา แต่ก็ฉันอยากจะรู้จักพี่เขามากกว่านั้น พี่เขาชอบทำอะไร ชอบสีอะไร เวลาว่างเขาทำอะไรบ้าง เขาชอบดูหนังแนวไหน ที่สำคัญไม่รู้ว่าเขาจะมีแฟนหรือยังนะสิ ไม่กล้าถามพี่ปริมกับพี่มะนาว กลัวว่าเขาจะรู้ อย่างน้อยตอนนี้ฉันก็รู้ชื่อจริงนามสกุล และรู้อีกด้วยว่าพี่เขาชอบเขียนบล็อก ฉันแอบเข้าไปอ่านทุกวันทุกวัน ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดิม ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆอะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ฉันอยากรู้จักกับพี่เขาให้มากกว่านี้จริงๆ อยากอยู่ใกล้ๆ อยากฟังเสียงของเขา อยากมองหน้าของเขา เหมือนว่าฟ้าเป็นใจให้ฉันอีกแล้ว เมื่อมีลูกแมวตัวหนึ่งหลงมาที่ทำงาน น่าสงสารมากๆ พี่มะนาวบอกว่าพี่จอมชอบแมว และยังบอกอีกว่าแมวตัวนี้พี่จอมจะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน และตั้งชื่อว่าเจ้าหลง นั่นทำให้ฉันต้องเรียนรู้ที่จะรักแมวอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ฉันกลัวแมวมากๆ ตอนเด็กเวลาที่อยู่บ้านคนเดียว แล้วแม่ออกไปทำงาน แมวที่ทะเลาะกัน กัดกัน จะทำเสียงร้องเหมือนผีเด็ก มันน่ากลัวมาก พอมาอยู่ที่หอพักตอนเรียน ฉันแอบเอาอาหารให้แมวจรแถวแถวหอพัก เพราะสงสาร เป็นเจ้าแมวสีทอง เจ้าแมวสีทองตัวนี้เลยชอบเดินตามฉันเข้าห้อง ฉันก็ยังระแวงอยู่นะ เพราะรู้สึกว่าแมวเป็นสัตว์ที่น่ากลัว ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เจ้าแมวสีทองตัวเนี้ยเป็นแมวท้องแก่น่าจะใกล้คลอดแล้วแหละ วันนั้นขณะที่ฉันกำลังยืนหวีผมอยู่หน้ากระจก เจ้าแมวสีทองไม่รู้เป็นอะไร ฝังเขี้ยวไปบนหลังเท้าของฉัน จนเลือดออก เป็นรูเขี้ยวของมันเลย ทำให้ต้องเจ็บตัว และยังต้องไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าอีก ฉันเข็ดและกลัวแมวแล้วจริงๆ ไม่ยุ่ง แต่ทำยังไงได้ พี่จอมเขารักแมว ฉันก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักแมวให้ได้ โดยเริ่มจากการปรับทัศนคติของตัวเองที่บ้านพี่มะนาวเนี่ยแหละ เพราะพี่มะนาวคือทาสแมวดีๆนี่เอง คือเห็นแมวที่ไหนก็เก็บมาเลี้ยง เก็บมาเลี้ยง ทั้งหมดคือแมวจรทั้งนั้นเลย วันหนึ่งพี่มะนาวชวนไปดูเจ้าหลงที่บ้านของพี่จอม ฉันอยากจะกรี๊ดดังๆ แล้วโคตรดีใจ เพราะว่าจะได้ไปบ้านพี่จอม พี่จอมเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงมาก พี่เขาเล่าให้ฟังว่าบ้านของเขาออกแบบเอง คุมช่างเอง จัดสวนเอง จากนั้นเราก็เริ่มคุยกันมากขึ้น เรื่องที่คุยก็เรื่องเจ้าหลงเนี่ยแหละ พี่จอมเป็นคนที่รักแมวมากจริงๆ และก็เป็นเพราะเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้ฉันกลายเป็นทาสแมวจนถึงทุกวันนี้ พอเริ่มคุยกันสักพักฉันก็เริ่มจีบเขาเลย ฉันคิดว่าฉันจีบเขาอยู่นะ เพราะว่าทุกวันฉันจะกดโทรไปหาเขาที่โต๊ะทำงาน หาเรื่องคุยกับเขา ถามเรื่องเจ้าหลงมั่ง ถามว่าวันนี้ไปตีแบดไหมคะ กินข้าวหรือยัง หาสารพัดเรื่องมาคุยกับเขา จำไม่ได้ว่าทำไมเราถึงสนิทกันมากขึ้นนะ รู้อีกที พี่เขาก็มารับไปกินข้าวด้วยกัน2 ต่อ 2 เลิกงานพี่เขาก็จะมารับฉันทุกวัน ไปอยู่ที่บ้านของพี่จอม ไม่รู้ว่าใครจีบใครก่อน ฉันถามพี่เขาว่า เราสนิทกันได้ยังไงนะ พี่จอมบอกว่าเขาแอบปิ๊งฉันตั้งแต่ที่เห็นบ้านพี่ปริม ที่ไปช่วยงานแต่งงานบ้านพี่ปริม ซึ่งก็เป็นวันแรกที่ฉันรู้จักเขาแล้วก็แอบชอบเขามากๆ พี่จอมบอกว่าจริงๆแล้วเขาว่างงานที่จะไปช่วยงานบ้านพี่ปริมแค่วันนั้นวันเดียว เขาคิดว่าอาจจะได้เจอฉันอีก เพราะว่าฉันไปกับกลุ่มเพื่อนที่สนิทกับพี่ปริม แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็เป็นคนขอไปตีแบดกับพี่ปริมด้วย เพราะคิดว่าคงจะได้เจอกับฉัน เขาทำตัวมาให้ฉันจีบ หรือว่าเขาจีบฉัน ฉันไม่รู้ตัวเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่เราสนิทกันมาก อาบน้ำด้วยกัน นอนด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันทุกที่ ห้องนอน โซฟา ในครัว ในห้องน้ำ ข้างหน้าต่าง ในรถ ตอนนั้นมันดีมากเลยนะ พี่จอมใจดีกับฉันมาก ฉันชอบจับมือของพี่จอม ฉันชอบจับใบหน้าของพี่จอม ฉันชอบเอานิ้วมือไล้เบาๆ ตรงริมฝีปาก จมูกโด่งเป็นสันของพี่จอม ชอบอ้อมกอดอบอุ่น แขนแข็งแรงของพี่ ฉันชอบจูบและหอมทุกๆส่วนของพี่ แก้ม ไหล่ แผ่นหลัง ขา ฉันรู้สึกว่าฉันรักทุกส่วนของพี่เขา แต่ ทำไมรู้สึกเหมือนมันเป็นความลับ เรื่องที่คบกับพี่จอม ฉันไม่ได้บอกพี่มะนาวกับพี่ปริม หรือคนอื่นเลย จนวันหนึ่ง พี่จอมบอกว่ารู้สึกไม่โอเค เขาบอกว่าเขารู้สึกสมเพชตัวเอง ที่ต้องแอบมาคบกับฉัน ใช่ ก่อนที่จะได้รู้จักกับพี่จอม ฉันคุยกับพี่คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศ ความสัมพันธ์มันก็แค่คุยกันเท่านั้น และตอนนั้นฉันก็ไม่ได้คิดว่า ฉันเป็นของใคร ฉันรู้ว่าฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับพี่จอม ฉันไม่คิดว่าพี่จอมจะคิดมากในเรื่องนี้ เพราะฉันก็ไม่ได้สนใจใครนอกจากเขาอยู่แล้ว ให้พี่เขาไม่สบายใจ ฉันก็จะเลิกคุยกับคนอื่น แต่พี่จอมบอกว่าอยากจะหยุดความสัมพันธ์ ห้ามฉันไม่ให้ไปบ้านของเขาอีก ฉันไม่เข้าใจ ก่อนหน้านี้ เราไปได้และเราก็มีความสุขกันมาก แต่วันนี้พี่เขาบอกว่ามันไม่เหมาะ โทรไปพี่เขาก็ไม่รับ ฉันคิดว่าเป็นเพราะฉันเหรอ พี่คิดว่าฉันมีคนอื่นนอกจากเขาหรือยังไง ฉันจะต้องอธิบายและพูดให้เขาเข้าใจ ว่าฉันมีพี่เขาคนเดียว ฉันทนคิดถึงพี่เขาไม่ไหวจริงๆ มันทรมานมาก ที่อยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไป ฉันทำได้แค่ ขับรถไปผ่านหน้าบ้านของพี่จอมทุกๆวัน คิดถึง อยากเจอ แค่ได้เห็นหลังคาบ้าน ฉันก็พอใจแล้ว และแล้ววันหนึ่งฉันก็รู้กระจ่างชัด ว่าทำไมเขาถึงบอกเลิก บนถนนเส้นนั้น ใกล้ๆกับที่ทำงานของพี่เขานั่นแหละ ฉันเห็นพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงผมยาว ตัวผอมบาง เสื้อผ้าที่เด็กคนนั้นใส่ เป็นเสื้อผ้าของพี่จอม กางเกง เสื้อ ฉันจำได้ พี่จอมมองเห็นฉัน แต่ก็ทำเหมือนไม่รู้จัก เข่าอ่อน แทบเดินไม่ไหว ในหัวใจ ในร่างกายมันสั่นไปหมด หมดเรี่ยวแรง ฉันไม่รู้มาก่อนเลย ว่าพี่มีใครอีกกี่คน เพราะแบบนี้ เขาถึงอยากเลิก ความจริงที่ฉันเห็น ทำให้ฉันหมดข้อสงสัยทั้งหมด ฉันรู้ว่าฉันต้องทำใจ แต่ก็ยังคิดถึงพี่เขาอยู่ดี ถึงจะรู้อย่างนั้น ฉันก็ยังขับรถผ่านไปบ้านเขาอีก ทั้งๆที่บ้านของเขากับที่อยู่ของฉัน มันคนละที่ไกลมาก แต่ครั้งนี้ฉันตัดใจจากพี่เขาได้ เมื่อฉันเห็นรถของพี่ปริม จอดในบ้านของเขา คิดว่าบางทีเขาอาจจะมีธุระ หรือว่าต้องคุยงานกัน แต่ฉันก็แอบขับไปดูหลายวัน ตอนดึก ตอนเช้า จนแน่ใจว่ามันเป็นแบบที่ฉันคิด เพราะตอนที่ฉันสนิทกับพี่จอม รถของฉันก็จอดอยู่ตรงนั้น ในบ้านของเขา หลังจากที่พี่ปริมแต่งงาน ไม่ถึงปี พี่ปริมก็หย่ากับแฟน เพราะทำงานกันคนละจังหวัด แฟนของพี่ปริมนอกใจ เรื่องนั้น ฉันกับพี่มะนาวรับรู้มาโดยตลอด และพวกเราเนี่ยแหละ ที่ปลอบใจกัน ทำให้ฉันทบทวนว่า ทำไมพี่ปริมถึงดูห่างๆ ไม่สนิทกับฉันเหมือนเดิม อาจเป็นเพราะพี่ปริมอาจจะรู้ว่าฉันคบกับพี่จอมช่วงหนึ่ง และตอนนี้พี่ปริมก็ไม่มีใคร พี่มะนาวก็พูดเปรยๆให้รู้ว่าพี่จอมกับพี่ปริมคบกัน เพราะแบบนี้ ฉันจึงยอมตัดใจจากพี่จอม เพราะถึงฉันจะชอบพี่จอมมากขนาดไหน ฉันก็รักพี่ปริมมากเช่นกัน สุดท้าย พี่คือความทรงจำที่แสนดี และแสนเจ็บปวดในชีวิตของฉัน เพราะฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร ไม่เคยหลงรักใคร ไม่เคยรู้สึกใจเต้นกับใคร ฉันดีใจ ที่ได้มีช่วงเวลาดีๆช่วงหนึ่งกับพี่